ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ วันที่ สิบสาม มิยอสองห้าหกหกเวลาก็ ประมาณหกโมงแลงแหละครับพี่น้อง ก็มาอัปเดตการสร้างบ้าน ของทีมผู้รับเหมาชุดที่สอง อีกมื้อหนึ่งครับหลังจากที่ ช่างบ่ได้มาเฮ็ดงานครับวันที่สองมื้อแล้วครับสิบเอ็ด สิบสองครับฝนตก ฝนตกครับช่างมาเฮ็ดงานบ่ได้ครับก็หยุดไปสองมื้อ ครับมื้อนี้ก็ เอ่อ ดีอยู่ครับ ตกแต่มื้อ คืนครับยามมื้อแลงอย่างแรง มามื้อนี้ก็ช่างมาเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานก็ อากาศก็เป็นใจอยู่ครับพี่น้อง ก็เป็นการเฮ็ดงาน มื้อที่หกครับของ ทีมผู้รับเหมาชุดนี้ครับช่างมานำกันก็ สี่คนครับสี่คน แต่ว่ามื้อนี้ก็มีเหตุการณ์บ่ค่อยปกติบ่ค่อยดีปานใดครับมีช่าง ผู้หนึ่งครับช่างผู้หนึ่งที่เพิ่งมาครั้งแรกครับ ช่วงพักเที่ยงครับเพิ่นก็กินข้าวแล้วเพิ่นก็ไปหา เก็บเห็ดอยู่หลังบ้านนะครับ <laughs> หาเก็บเห็ด หาเก็บเห็ดแล้วก็ เป็นลมครับพี่น้องเป็นลม เป็นลมล้มฟุบครับอยู่หลังศาล อยู่หม้องหลังศาลหม้องหั้นครับหม้อง ไอ้ มันทางค่อยๆลงไปนะครับ ได้พากันบีบกันคั้นเอาครับช่าง ก็เท่าที่สอบถามเบิ่งก็ว่าเป็นคนนอนดึกครับน่าจะพักผ่อนบ่เพียงพอมื้อนี้แดดก็บ่ค่อยร้อนปานใดดอกครับ ก็บ่ได้ ตอนเฮ็ดอยู่หน้างานก็บ่เป็นหยังเพิ่นไปเป็นกินข้าวแล้วหาย่างเก็บเห็ดอยู่ หลังคูสระครับพี่น้อง ก็ หายแล้วล่ะก็บ่เป็นหยังหลายครับพี่น้อง เอาครับมาอัปเดตนะครับว่ามื้อนี้หน้างาน ที่เฮ็ดมื้อนี้ก็ได้ขึ้นโครงครับ ได้ขึ้นโครงเหล็ก ก็สิมี อาเซครับอาเซก็ขึ้น แล้วแต่หลายมื้อแล้วครับมื้อนี้ก็มาขึ้นโครงเพิ่มเติมก็สิเป็น มี มีจันจันจันทันครับจันทัน จันทัน นี่ครับจันทัน จันทันข้างข้างข้างละตัวครับตัวนี้ตัวหนึ่งทั้งบนตัวหนึ่ง ครับ มัน อันนี้เป็นจันทันในส่วนด้านหลังบ้าน เฮ็ดโครงสร้างเป็นโครงหลังคาแบบปัญญาครับพี่น้องทางหลังนี่ นี่ครับ กับมี อ่า ขึ้น จันทันทั้งซ้ายขวานะครับข้างละโตแล้วก็มีไอ้ตะเข้สันครับพี่น้องตะเข้สัน ที่ วิ่งมาตรง หัวเสานี่ครับ หัวเสา ทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งปุ่นอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ทั้งหมดแต่ว่าสั่งต่อเหล็กไว้ทั้งบนจากยาวไปหน่อยครับต่อไว้เก้าเมตรนี่ หางตะตะเข้ก็เลยอยากสิได้ตัดดอกหลายอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็มี อ่าโค้งตรง จันทันครับจันทันมาตรงนี้อีกตัวหนึ่งพอดี เฒ่าแก่ก็ได้พาลูกน้องผู้หนึ่งไปโรงพยาบาลไปให้โรงหมอตรวจไปขอนเกลือก็เลยเฮ็ดงานกันอยู่สองคนครับ จนว่า สิเลิกงานแล้วค่อยได้กลับมาครับผู้บ่สบายก็ได้ ก็เลยเฮ็ดงานอยู่สองคนก็ได้เตรียมเหล็กไว้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง ที่ผ่านมาเนี่ยก็โอ้ปัญหาหลายอันเรื่องเหล็กนี่ครับวางไว้ที่พื้น พื้นดินครับตรงพู้น ที่แรกนะครับซึ่งทาสีเนี่ยบ่ทันทาก็มีฝนตกขึ้นสนิม มามื้อนี้ก็ สั่งก็พากันเคลียร์เหล็ก ทาสีทาหยัง เรียบร้อยแล้วก็ขนขึ้นมาไว้ ตรงพื้นโซนครัวนี่บัดนี้ก็สิไคจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับก็ยังมีสนิมอยู่ครับอันนี้ก็สิเป็น ไอ้ ข้อเสียหายนิดนึงครับ ในส่วนที่ ทาบ่ทัน ฝนตกฝนไหลครับ อันนี้ก็เป็น ความคืบหน้าครับการสร้างบ้าน ก็ถามผู้รับเหมาเพิ่นก็บอกว่าอีกประมาณจักห้าหกมื้อก็น่าจะเสร็จครับโครงหลังคาก็สิได้เริ่มมุง ซึ่ง ในส่วนกระเบื้องหลังคาก็สั่งไว้แล้วครับพี่น้องสั่งไว้เรียบร้อยตอนนี้มาสต็อกไว้อยู่ เอส ซี จี อุดรครับ คันพร้อมมื้อใดก็ ค่อยสิประสาน ให้เขามาส่งหลังคาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขออัปเดตการสร้างบ้าน ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ